นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เสียงสาธุแซ่สองกึกก้องโลก นับเป็นโชคมหาชน พ้นทุกข์เข็ญ โลกสว่างด้วยแสงธรรมยิ่งคืนเพ็ญ สุขร่มเย็นคลุมรอบครอบจักรวาล มหาบุรุษเลิศภูมิธรรมล้ำภูมิรู้ ได้ประสูติตรัสรู้และดับขันธ์ ดิถีเพ็ญวิสาขะมหัศจรรย์ วันเดียวกันน้อมบูชาพระบารมี ท่ามกลางโลกที่กำลังสับสนวุ่นวาย ทุกคนกำลังแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ต่างแสวงหาทางออกของชีวิต วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ถือเป็นวันที่เราชาวพุทธจะได้นอบน้อมทำคุณงามความดี เพื่อปฏิบัติเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงชี้ทางให้เราชาวพุทธได้เดินไปสู่เส้นทางของการพ้นทุกข์ได้อย่างถูกต้องตามหลักอริยมรรคแปดประการ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ วันวิสาขปุณณมีคือวันที่โลกสว่างไสวไปด้วยหลักธรรมคำสอน เป็นหลักธรรมที่สอนให้เราหลุดพ้นจากอวิชชา เป็นการยืนยันว่ามนุษย์สามารถที่จะฝึกฝนตนเองได้ตามภูมิธรรมและภูมิปัญญา การตรัสรู้จึงปรากฏหลักธรรมขึ้นมา เป็นใหญ่สูงสุด เป็นการประกาศอิสรภาพแก่มนุษย์ ให้หลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการ ได้แก่ โลภ โกรธ หลง การปรินิพพานจึงเป็นการย้ำเตือนจิตสำนึกในวิถีชีวิตถึงความไม่ประมาท พระธรรมได้อุบัติขึ้นเพื่อสร้างสันติภาพและรอยยิ้มให้บังเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดิน ชาวโลกต่างสาธุถึงความไพบูลย์ของพระพุทธองค์โดยพระคุณสามประการ ทรงไพบูลย์โดยพระปัญญาคุณ ทรงมีพระปัญญารู้แจ้งซึ่งหลักอริยสัจสี่ คือ รู้ทุกข์ รู้ต้นตอของการเกิดทุกข์ และกระบวนการของการพ้นทุกข์ และยังมีพระปรีชาญาณในการแสดงธรรมได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับภูมิฐาน ภูมิปัญญา และภูมิธรรมของผู้ฟัง ทรงไพบูลย์โดยพระวิสุทธิคุณ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ปราศจากมลทินในดวงพระหฤทัย และยังทรงบรรลุธรรมจนถึงจุดหมายของชีวิตด้วยความสงบเย็น ทรงไพบูลย์โดยพระกรุณาคุณ ทรงมีพระกรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทรงมีดวงหฤทัยสงสารสัตว์ที่อยู่ในวัฏฏะสงสาร น่าสงสารมนุษย์ที่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส เพราะผลที่ก่ออกุศลกรรมบทไว้ ต้องได้รับผลกรรมโดยไม่ได้รับข้อยกเว้นทั้งปวง ในเมื่อมนุษย์มักตั้งคำถามให้แก่ตนเอง แต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบให้แก่ตนเองได้ พระองค์คือผู้ตอบโจทย์ชีวิตได้อย่างแจ่มแจ้งและชัดเจนที่สุด เมื่อวันวิสาขบูชาเวียนมาบรรจบ พวกเราควรน้อมระลึกนึกถึงพระพุทธคุณอันประเสริฐของพระพุทธองค์ ด้วยการน้อมทำดีเป็นพุทธบูชา เพื่อสร้างสันติภาพให้บังเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดิน ด้วยการปฏิบัติตามหลักโอวาทสามประการ ดังนี้ หนึ่ง น้อมปฏิบัติบูชาด้วยการละเว้นความชั่ว เราต้องละเว้นความชั่วทั้งทางกาย วาจา และใจ ไม่มีกองไฟใดในโลก ไม่มีเชื้อโรคใดในชีวิต ไม่มียาพิษใดในแผ่นดิน และไม่มีคมเขี้ยวอสรพิษใดที่น่ากลัวไปกว่า พิษอำนาจของความชั่ว การละเว้นความชั่วเปรียบเสมือนการแผ้วถางพื้นที่ให้เตียนโล่ง เพื่อรอวันลงหลักปักฐานสถาปัตยกรรมแห่งการทำความดี สอง น้อมปฏิบัติบูชาด้วยการทำดี เราต้องทำดีทั้งทางกาย วาจา และใจ การทำความดีจะสวยงามได้นั้น ทุกการกระทำต้องเปรียบเสมือนทรายทุกเม็ด ทุกคำพูดต้องเปรียบเสมือนอิฐทุกก้อน ทุกความคิดต้องเปรียบเสมือนกระเบื้องทุกแผ่น เพื่อสร้างเป็นมหาอาณาจักรแห่งการทำความดี ให้เราอยู่ในพื้นที่นั้นอย่างมีความสุข ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ใบไม้ร่วงจากต้นไม้ ไม่ใช่เป็นการสิ้นสุดหน้าที่ แต่เป็นจุดเริ่มทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือให้ความอุดมสมบูรณ์แก่พื้นแผ่นดิน พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน ไม่ใช่เป็นการสิ้นสุดความสำคัญ แต่เป็นจุดเริ่มต้นหน้าที่ที่สำคัญ ด้วยทรงประทานโอวาทให้แก่พุทธสาวกได้ยึดถือ พระธรรมเป็นใหญ่กว่าบุคคล เพื่อให้พุทธสาวกได้น้อมนำหลักธรรมไปปฏิบัติ เพื่อสร้างสันติสุขให้แก่แผ่นดินและแก่โลก ตลอดกาล โลกวันนี้ช่างโชคดี มีพุทธะ มีธรรมะส่องสว่างกระจ่างใส ดังแสงทองส่องแสงแห่งอำไพ ส่องลงใจให้พ้นโศก โลกร่มเย็น